สิ่งที่ ChatGPT ทำให้เราได้ก็คือ มันสามารถที่จะเขียนรีซูเม่ให้เราได้ เขียนบทความวิชาการให้เราได้ สามารถเขียนบทความภาษาอังกฤษ สาม ย่อหน้าได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที เขียนโค้ดโปรแกรมให้เราได้ เขียนโค้ดโปรแกรมให้เราได้ เขียนแบบ statement of purpose ให้เราได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีอะ ง่ายมาก รวมถึงการทำบทความวิชาการ เขียนบทความวิชาการเป็นภาษาอังกฤษให้เราตามที่เราสั่งมันได้ ภายในเวลาแป๊บเดียว โคตรเจ๋งเลยนะ โคตรเจ๋งเลย ระหว่างรอสอนพิเศษมีเวลา เดี๋ยวเรามาทำคลิปสักคลิปแล้วกันนะคะ กว่าจะมีคลิปที่มันมีสาระสาระ แม้กระทั่งรีซูเม่อะ ChatGPT มันก็สามารถเขียนให้เราได้ หลังจากที่เปิดตัวเพียงแค่ ห้า วัน ก็สามารถมียอดผู้ใช้งานทะลุไปถึง หนึ่ง ล้านคน แค่ ห้า วัน ซึ่งเรียกได้ว่าทำลายสถิติทุกสถิติของบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือแม้แต่ Spotify ซึ่งใช้เวลาหลายเดือนมากกว่าที่ยอดผู้ใช้งานอ่ะ จะทะลุหลักนี้ได้ ถ้าเอ่ยถึงแชทบอทที่เราคุ้นหูกันดีอ่ะ เราก็จะนึกถึง Google Assistant หรือว่า Siri แต่ว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งกว่าอีก คือ ChatGPT เนี่ยก็คือ เอ ไอ Chatbot ที่สามารถทำได้มากกว่า เช่น ช่วยเขียนโปรแกรมให้เราได้ มีความสามารถถึงขั้นระดับเขียนโค้ด Python ให้เราได้ แล้วก็สามารถเขียนบทความวิชาการได้ด้วย เขียนรีซูเม่ให้ได้ และก็แต่งกลอนให้ได้ คือทำได้แม้กระทั่งว่าเราอยากจะขอทุนหรือว่ายื่นเขียน อ่า ยื่น ยื่นสมัครปอโทอ่ะ ซึ่งมันในการยื่นสมัครปอโทในหลายๆมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยชั้นนำอ่ะ เราจะต้องเขียน
Statement of Purpose ตัวนี้นะคะก็จะสามารถร่าง Statement of Purpose ให้เราได้เช่นกันค่ะ
ตัวเนี้ย เป็นตัวช่วยที่ดีได้มากๆเลย แต่ก่อนถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลในการทำเว็บไซต์สักเว็บไซต์อ่ะ เราจะต้องเสียเวลาในการหาข้อมูลเยอะมาก หรือถ้าเกิดใครอ่ะไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้เองอ่ะ เราก็ต้องไปจ้างคนอื่นในการสร้างสรรค์ไอเดีย แต่ทุกวันเนี้ย ถ้าใช้ ChatGPT อ่ะ ก็คือมันลดขั้นตอนนั้นได้เยอะมาก คือมันเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ควรที่จะลองเล่นดูจริงๆ
โดยโมเดลของ ChatGPT นั้นถูกฝึกให้ใช้เทคนิคการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือที่เรียกว่า อาร์ แอล เอช เอฟ โดย ChatGPT นั้นสามารถที่จะลอกเลียนบทสนทนา การตอบคำถามแบบต่อเนื่อง การยอมรับข้อผิดพลาด และท้าทายข้อสังเกตที่ผิด และปฏิเสธคำขอที่ไม่เหมาะสมได้ด้วย
และในอนาคตไม่แน่ว่าอาจจะมา disrupt วงการ Search Engine ของ Google ก็ได้ ChatGPT เนี่ยถูกปล่อยออกมาเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว คือพฤศจิกา สองพัน ยี่สิบสอง ซึ่งหลังจากที่ปล่อยออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าสะเทือนทุกวงการเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Google หรือแม้แต่วงการเทคโนโลยีที่จีนเองก็ตาม OpenAI เนี่ยเดิมเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจาก อีลอน มัสก์ แต่หลังจากนั้น อีลอน มัสก์ ก็ได้ลาออกจาก OpenAI ไป เพราะว่าให้เหตุผลว่า Tesla นั้นน่ะก็กำลังพัฒนา เอ ไอ เหมือนกัน ก็เลยได้ลาออกจาก OpenAI ไป ทันทีที่ อีลอน มัสก์ ได้เข้ารับตำแหน่งครอบครอง Twitter ก็สั่งให้ OpenAI นั้นยกเลิกการใช้ข้อมูลของ Twitter เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนา ChatGPT โดย อีลอน มัสก์ ให้เหตุผลว่า ChatGPT ไม่ใช่ Open Source และไม่ใช่องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอีกต่อไป ถ้าอยากจะได้ฐานข้อมูลไปพัฒนาต่อ ก็จ่ายเงินมา แค่นั้นก็จะได้ฐานข้อมูลจาก Twitter ไปพัฒนาต่อ ปี สองพันสิบเก้า OpenAI ก็ได้รับเงินบริจาค หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ จาก Microsoft เพื่อพัฒนา ChatGPT ต่อ ยังไงก็ตาม ChatGPT ถึงแม้ว่าณตอนนี้มันจะฉลาดกว่า เอ ไอ Chatbot ตัวอื่น แต่ว่าข้อมูลณตอนนี้มันก็ยังอัปเดตถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเอง ข้อมูลที่ถูกป้อนลงไปในโมเดลอ่ะ มันก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้อัปเดตถึงที่สุด แต่แค่มันฉลาดกว่า เอ ไอ Chatbot ตัวอื่นๆ ณ ปัจจุบัน แล้วก็ช่วยให้เราทำงานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น แต่ข้อมูลที่ได้นั้นอีกข้อจำกัดหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ทันที คือก็ต้องเอามาเกลา grammar เกลาไวยากรณ์อยู่ดี แต่ว่าโดย pattern ก็คือเกือบจะใช้งานได้ เขาบอกว่าจากสถิติอะ ไอ้ Chat GPT เนี่ยก็ยังมีสถิติในการตอบคำถามที่ผิดอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ประโยชน์จาก ChatGPT หรือว่าลองอยากจะไปลองเล่นดูเนี่ย ก็เข้าไปที่ OpenAI แล้วก็ไปลงทะเบียนแบบง่ายๆ โดยเข้าไปที่ chat openai dot com slash chat ในอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ จากนั้นก็คลิกเลือกที่ลงชื่อใช้ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทำการแบบลงชื่อใช้อะคือยังไม่สมัครอะก็ทำการสมัครให้เรียบร้อย โดยวิธีการสมัครน่ะง่ายมาก เพียงแค่เราอะมีอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วที่สามารถรองรับรหัส โอ ที พี ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ว่าหน้าตาของ ChatGPT นั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหลังจากที่เราลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดที่ New Chat ค่ะ จากนั้นลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าไป ป้อนคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ChatGPT รองรับภาษาอังกฤษเนี่ยคือ work ที่สุดค่ะ เราก็เลยยังไม่เคยลองภาษาไทยเหมือนกันนะคะอ่ะลองสั่งมันสักหนึ่งอย่างนะคะ ตอนนี้เรากำลังสั่งให้มันลองแบบเขียนอ่า statement of purpose ให้เราลองดูนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเขียนยังไงให้เรา เดี๋ยวพิมพ์ผิดแป๊บหนึ่งขอพิมพ์ก่อน <laughs> ไม่ค่อยถนัดกับการพิมพ์เท่าไหร่นะคะเนี่ย อืม Help me write statement of purpose um, for master อ่ะ เราลองสั่งให้มันเขียนแล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ คืออารมณ์ประมาณว่าเราจะเอาไปยื่นในการสมัครเข้าเรียนป.โทนะคะ หรือว่ายื่นขอทุนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ลองให้มันเขียนลองดู มันก็จะมีpattern ของมันนะคะทุกคน ไวมากเลยทุกคน generate ไวมาก ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันหยุดนะคะ เราก็กด stop generating นะคะ เนี่ยค่ะ ไวมาก มันก็จะเป็น pattern เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีเว้นช่วงไว้ ถ้าอยากจะให้มันสมบูรณ์มากขึ้น เราต้องป้อนข้อมูลลงไปด้วยว่า สาขาที่เราจะสมัครคือสาขาอะไรอะไรเงี้ย เพื่อที่จะมันจะ generate ออกมาเป็นแบบว่า ให้มันสอดคล้องกับ goal ใน career path ของเราในอนาคตค่ะ ให้มันสัมพันธ์กันมากขึ้น ให้ทางมหาลัยเห็น objective ของเรามากขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ มีสรุปให้ด้วยค่ะ conclusion นะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานแล้วก็ผลของมันคร่าวๆให้เห็นนะคะทุกคน ไวมากๆเลย แต่ว่าต้องเอาไปเกลา grammar อีกนิดนึง แล้วก็ให้เข้ากับสาขาที่เราสมัครนะคะ คือมันต้องสอดคล้องกัน แล้วก็สอดคล้องกับความเด่นของมหาลัยนั้น แล้วก็ควรที่จะสอดคล้องกับการเอาไปใช้งานของเรานะคะ ถ้าอยากจะให้มันแม่นมากขึ้น ตอนที่เราป้อนคำสั่งเข้าไปอะค่ะ พยายามที่จะป้อนให้มันครบๆนะคะ ว่าแบบเออให้มันครอบคลุมยังไงบ้าง อันดับแรกมันก็จะ introduction มาสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ pattern อะแบบเป๊ะมาก แต่ว่าอันเนี้ยเราป้อนคำสั่งได้ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องป้อนแบบ major ที่เราจะเรียน แล้วก็มหาลัย แล้วก็ career ของเราด้วยนะคะ ให้มันแบบสอดคล้องกันมากกว่านี้นะคะ มันจะได้ generate ออกมาได้ตรงมากกว่านี้ แล้วก็เอามาเกลา grammar อีกนิดนึงนะคะ ลดเวลามากๆเลย ไม่ต้องคิดเองเลยค่ะ ถ้าจะทำใหม่นะคะ กด new chat เหมือนเดิมค่ะ ลงมาที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาป้อนคำสั่งใหม่ เอาลองอีกสักประโยคนึงนะคะ Help me อะไรดี ให้มันเขียน help me write อืมเขียนอะไรดี a short อืม a short note อืม a short note อะไรดีทุกคน to ดีไหมอืม เขียนอะไรดี a short note to introduce myself my ตัว y อืม self สะกดผิดอีกแล้ว เดี๋ยว S E L F myself to my new friend อ่ะ ตกคำว่า new เดี๋ยว กลับไปแก้นิดนึง โอเค Help me write a short note to introduce myself to my new friend อ่ะ กด เห็นไหมคะทุกคน อารมณ์ประมาณว่ามันก็จะเขียนจดหมายสั้นๆนะคะ ถึงเพื่อนใหม่ของเราอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราจะเขียนจดหมายหาเพื่อนใหม่สักคนนึงนะคะ สมมุติว่าเข้าไปบ้านพักแห่งใหม่กับมี host แล้วก็มีเพื่อน อ่า ค้างค่ะทุกคน ค้างค่ะ มันไม่ไปต่อ ทำไมมันค้างเนี่ย <laughs> ค้างทำไม แม่คุณค้างทำไม อ้าว เน็ตหลุดนั่นเองทุกคน เรียบร้อยจ้า เน็ตหลุดค่ะทุกคน อินเทอร์เน็ตมีผลมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว พอก่อน
แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีอ่ะ เหรียญมันก็ย่อมมีสองด้านเสมอ ไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์ แต่มันก็ย่อมจะมีโทษตามมา คือตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วอ่ะ ก็มีกระแสต่อต้านเยอะมาก โดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นฝ่ายอาจารย์ ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย คือด้วยความที่เด็กหลายๆคนน่ะ ไปให้ ChatGPT อ่ะช่วยทำการบ้านให้ ก็เลยทำให้ฝ่ายอาจารย์น่ะมองเห็นว่า อ่ะ ฝ่ายการศึกษามองเห็นว่า เอ้ย ChatGPT เนี่ย มันจะทำให้เด็กไม่พัฒนาทางด้านความคิดนะ เพราะว่าเด็กอ่ะไปให้ ChatGPT อ่ะช่วยทำการบ้านให้ หรือว่าช่วยเขียนงานวิชาการให้ ฝ่ายเด็กก็เลยบอกว่า เอ้ย เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับเทคโนโลยีสิ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีอ่ะมันจะมาช่วยตรงนี้ก็จริง นั่นแหละคือการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีที่แท้จริง ณ ตอนนี้ก็ยังเป็นสองฝั่งสองฝ่ายอยู่ ฝ่ายคนที่ต่อต้าน กับฝ่ายที่เห็นว่ามันมีประโยชน์นะ ต้องเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากมันมากกว่าการที่จะมาต่อต้านมัน การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอ่ะ คือวิธีการที่จะทำให้โลกใบนี้ของเราอ่ะพัฒนาได้ไปอย่างก้าวไกลก้าวหน้าเร็วๆมากขึ้นต่างหากล่ะ จากกระแสของ ChatGPT เนี่ยก็ทำให้สะเทือนไปทั้งวงการเทคโนโลยี จนทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้าน Search Engine ของจีนอย่างไปตู ก็ได้ลุกขึ้นมาประกาศว่าเร็วๆนี้ในเดือนมีนาหกหกเนี่ยก็จะเปิดตัว แชทบอท เอ ไอ ของตัวเองที่มีชื่อว่า Ernie chat ขึ้นมาสู้กับ ChatGPT นี้แน่นอน ฝั่ง Google เองก็ไม่น้อยหน้า ซึ่งคาดว่าแว่วๆมาว่าฝั่ง Google เองก็เตรียมเปิดตัวแชทบอท เอ ไอ ของตัวเองที่เรียกว่า Bard AI ซึ่งเป็นแชทบอทคล้ายๆกับ ChatGPT และก็คล้ายๆกับของ Ernie chat ของไปตูที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ แต่จะสู้ ChatGPT ที่เป็นกระแสที่หลังสุดในตอนนี้ของแชทแบบ เอ ไอ ของ Microsoft ได้หรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามชมตอนต่อไปนะครับ แวดวงเทคโนโลยีสำหรับการอัปเดตใน episode นี้ ที่นานๆจะมีสาระ เพราะว่าไร้สาระมาแบบเยอะมาก ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ มือใหม่หัดมีสาระ ปกติไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ไปแล้ว บ๊ายบาย